อีกสักคลิปหนึ่งนะครับพอมีเวลานะก็เดินออกมาจากนอกบ้านนะครับเพื่อมาหามุมที่สงบได้พูดคุยนะ เอาเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับเป็นตัวอย่างนะฮะ ตอนนี้นะครับสมาชิกขององค์กรเพิ่มทองนะฮะ หรือ องค์กรเพิ่มทองเนี่ยได้ทำธุรกิจกัน นะครับได้ทำธุรกิจกันส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นกิจการส่วนตัวนะอาจจะมีรับจ้างบ้างนะครับก็คือ ยังยัง อายุยังน้อยอยู่นะก็ไปหาประสบการณ์นะแต่อีกสักพักหนึ่งนะเมื่อองค์กรเพิ่มทองนะครับได้มีการพูดคุยและมีการขับเคลื่อน ในเชิงของธุรกิจเพื่อสังคมแล้วเนี่ยนะครับ ลูกหลานของเราสมาชิกองค์กรเพิ่มทองก็มาเป็นทั้งผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ เป็นกิจการของตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครมาเป็นลูกน้องขององค์กรเพิ่มทองนะครับ เป็นหุ้นส่วนเดียวกันนะฮะ พลอยทำในเรื่องสุขภาพเนี่ยกำลังก็จะไปดูงานนะที่ต่างประเทศด้วยก็ไปศึกษานะครับไปศึกษาวิธีการดูแลสุขภาพแล้วก็มาปรับมาปรับใช้นะครับว่า ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะ ส่งส่งลูกค้าของเราเนี่ยฮะให้กับ บริษัทเก่าของเราก็ได้นะครับโดยเรามีส่วนต่างนะครับมีส่วนต่างในเรื่องของ คอมมิชชั่นนะฮะเรื่องของนายหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนของพึ่งเนี่ยก็ก็ทำหน้าที่หาตลาดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ขายสินค้าอยู่แล้วเนี่ยงั้นสินค้าที่นำไปขายเนี่ยนะครับเป็นสินค้าของบริษัทเพิ่มทองนะองค์กรเพิ่มทองนี่จะดีไหมนะครับส่วนบ้านพักใจทำหน้าที่ของของการสร้างคนอยู่แล้วนะครับฟื้นฟูพัฒนาคนอยู่แล้วก็หาแยกขยะนะฮะเอาขยะชั้นดีเนี่ยนะครับ นะเอาคนที่อยากจะ มีชีวิตใหม่นะครับเป็นคนคิดดีเนี่ย เอามาเป็น เครือข่ายนะหรือ เอามาเป็นพนักงานของเราขับเคลื่อนต่อไปนะครับ หรือซื้อแฟรนไชส์ของทางองค์กรเพิ่มทองก็ได้นะฮะ ส่วนของของของจอนนะฮะของอู๊ดของหน่อยเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ในทุกวันนี้มันเหนื่อยนะ นะครับเพราะว่าเรา เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งคุยเรื่องของของแนวคิดนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็ก็เกือบทุกคนแหละนะครับ เราต้องสารวนกับเรื่องที่ที่เราจะต้องทำอยู่ด้วยความรีบเร่งนะฮะช้าไม่ได้ภาระต่างๆนะครับ มัน มันมันไล่มาติดๆเลยนะฮะแบบก็ แทบจะหยุดไม่ได้เลยนะครับเอ่อไม่เหมือนผมว่างั้นนะฮะเอ่อผมไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรโยนความรับผิดชอบให้คนอื่นก็ว่ากันไปก็ไม่ได้ว่านะครับ อ่า เนี่ยในแต่ละส่วนนะฮะ เรานำมาเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็คุยกันในเรื่องของ เอ่อธุรกิจนะฮะ ส่วนของจูนเนี่ยนะครับ แทนที่จะต้องเข้าเวรนะครับอยู่เวรแล้วก็ต้องเหนื่อยนะก็น่าเห็นใจนะบางทีอดหลับอดนอนเนี่ย เรามาทำในเรื่องของ เอ่อสุขภาพนะฮะ ทุกวันนี้คนห่วงใยเรื่องสุขภาพ แต่ทำในรูปของเอกชน ที่ไม่ได้แสวงกำไรมากมายนักนะครับ นะฮะคืนประโยชน์ให้กับสังคม ก็คือที่จุดประกายตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับให้นึกถึง ปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าที่พูดไว้นะก่อนปรินิพพานว่า ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั่นแหละ คือดำรงตนด้วยความไม่ประมาทเพื่อประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่านนะเพราะงั้นเราก็ต้องรีบทำนะเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่า นะฮะจะหมดเรี่ยวหมดแรงเมื่อไหร่ ตอนที่ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ก็ต้องใช้เป็นประโยชน์แล้วเราก็จะต้องใช้ช่องทางของ ของโลกออนไลน์เนี่ยนะของ ไลน์ ของ Facebook ของ โซเชียลมีเดียเนี่ยให้เกิดประโยชน์ ต่อ ต่อองค์กรเพิ่มทองนะฮะ เพื่อ นะเพื่อรายได้เพื่อความมั่นคงเพื่อความสุขเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรา เจอหน้าเจอกันจะได้เป็นเรื่องเดียวกัน นะครับ เป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กันและกันได้ นะฮะ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้แต่พวกเรามีความผูกพันกันเรื่องของสายเลือด นะฮะและพวกเราก็รักกันมากห่วงใยกันมากนะครับ ขาดแค่การเชื่อมโยงนะครับ ให้มาเป็นเรื่องเดียวกันในเรื่องของภารกิจในชีวิตประจำวันในการทำงานนะครับรายละเอียดก็ค่อยคุยกันนะครับ ผมก็จะพยายามนำความคิดนี่แหละขึ้นไปผ่านทางทางไลน์ครอบครัว นะฮะแล้วก็ทาง Facebook ถ้าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับฝากเลยนะครับ หยุดสักนิดนึงนะในในภารกิจในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องทำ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  ตามความเคยชินของเราหรือตาม ปกติที่เราต้องทำนะแต่ยอมเสียเวลานะครับ สักครึ่งวันสักวันสองวันเนี่ยมานั่งคุยเรื่องของความเห็นเรื่องของหลักการเรื่องของสร้างเหตุใหม่ นะครับเหมือนกับที่บอกว่าติดกระดุมเม็ดแรกถูกเม็ดต่อไปก็ถูกนั่นแหละนะครับเรามาคุยกันเรื่องตรงนี้ระดมปัญญาระดมสมองด้วย ความมีสมาธินะครับ ด้วยความรู้สึกว่าเมตตาห่วงใยเอื้ออาทรต่อกัน เดินไปพร้อมกันจูงมือไปพร้อมกันนะครับจับมือกันเดินต่อไป ด้วยความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวองค์กรเพิ่มทองต้องก้าวไกลครับสวัสดีครับ